สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมคิดร่วมธรรม
วันนี้เราแสนยินดีหรือดีเปรมปรีสุขใจหรือไทยระเริงแจ่มใสเบิกบาน ดวงบานรุ่งเรืองสรัง
ในมุมมองของคริสตศาสนามองมนุษย์ต่างดาวว่าอย่างไร ร่วมคิดร่วมธรรมในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านเข้าสู่หลักการคำสอนของศาสนาคริสต์ในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องที่ดูเป็นวิทยาศาสตร์มากๆนะครับ ก็คือเรื่องของมนุษย์ต่างดาว ถ้าหากถามนะครับในหลักคำสอนของคริสตศาสนา ถ้าเทียบจากพระคัมภีร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระธรรมเดิมหรือพระธรรมใหม่ มีการพูดถึงมนุษย์ซึ่งอยู่ในดาวดวงอื่นหรือไม่ ก็บอกเลยว่าไม่มีพูดถึงครับ หรือว่าจะพูดง่ายๆก็คือเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ เขียนเฉพาะเรื่องที่อยู่บนโลกนี้ครับ ไม่ได้เขียนบนโลกอื่น ดังนั้นทัศนคติเทวศาสตร์หรือศาสนศาสตร์ มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาว ในคริสตศาสนาจึงมาจากการตีความจากพระคัมภีร์อีกทีหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้มีการตีความที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งเราอาจจะสามารถแบ่งเป็นแบบสามแบบใหญ่ๆได้ดังนี้นะครับ แบบแรกนะครับ เป็นการตีความแบบตามตัวอักษรตรงๆนะครับ เป็นการตีความแบบแนวอนุรักษ์นิยม แล้วก็เป็นแบบ fundamentalist ก็เป็นลักษณะของการฟันธงไปเลยครับว่าอะไรที่พระคัมภีร์ไม่เขียนแปลว่าไม่มี ดังนั้นสายนี้นะครับจะคัดค้านการมีมนุษย์ต่างดาวอย่างมาก แล้วก็จะปฏิเสธการมีมนุษย์ต่างดาวโดยสิ้นเชิง กลุ่มที่สองนะครับ เป็นกลุ่มที่ไปตีความไบเบิลนะครับว่ามีมนุษย์ต่างดาว กลุ่มนี้เฟื่องฟูมาเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับ จริงๆแล้วกลุ่มนี้ไม่ใช่เป็นคริสตศาสนาซะโดยตรง แต่เป็นกลุ่มที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว และพยายามตีความคัมภีร์ของศาสนาต่างๆ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะของศาสนาคริสต์ แต่รวมของศาสนาอื่นๆด้วยนะครับว่าบรรดาเทพเจ้าหรือพระเจ้าหรือทูตสวรรค์หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ลงมาจากฟ้า แบบว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวหมดเลย หรือว่าถ้าเกิดว่ามียานพาหนะอะไรบางอย่างของทวยเทพเหล่านั้นเนี่ย ก็ตีความเลยว่าเป็นยานอวกาศหรือ ยู เอฟ โอ อย่างแน่นอน รวมถึงตีความเอาว่า ความรู้หรือวิทยาการต่างๆนะครับ ซึ่งจะดูล้ำสมัย คือดูว่า มีความรู้ทาง เทคโนโลยีวิทยาการหรือวิทยาศาสตร์ ซึ่ง เหมือนจะเกินยุคสมัยที่เขียนอยู่ในพระคัมภีร์นะครับ ก็จะตีความว่าเป็นความรู้ที่เอามาจากต่างดาว หลักการของกลุ่มนี้นะครับ ยังสรุปเอาด้วยว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ก็มาจากต่างดาวด้วยเหมือนกันนะฮะ แบบที่สามนะครับ เป็นการตีความในมุมกว้างขึ้นนะครับ เป็นการตีความที่ค่อนข้างจะเสรีนิยมมากขึ้น โดยมีสมมติฐานว่า อาจจะมีมนุษย์ต่างดาวก็ได้ไม่เห็นแปลกเลย โดยการตีความแบบนี้นะครับ มาจากสมมติฐานแรกนะครับ คือ ในเมื่อพระเจ้าสร้างดวงดาวสร้างท้องฟ้าสร้างจักรวาลใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ ก็คงจะไม่สร้างมาอย่างสูญเปล่าแน่ๆ ก็คงจะต้องเอามันไว้ทำอะไรบ้างแหละ ก็ไม่เห็นจะแปลกนะครับ ซึ่งมีข้อพระคัมภีร์นะครับ ที่เขาจะยกมาสนับสนุนแนวคิดนี้ก็คือ จากพระคัมภีร์ไบเบิล พระธรรมเดิม บทของโยบบทที่ สามสิบแปด ข้อที่ สามสิบสอง ถึง สามสิบสาม เจ้าสามารถนำหมู่ดาวต่างๆ มาตามฤดูกาลของมันได้หรือ หรือนำกลุ่มดาวจระเข้พร้อมทั้งบริวารของมันให้โคจรได้หรือ เจ้ารู้กฎระเบียบของจักรวาลหรือ พูดง่ายๆก็คือเขากำลังจะบอกว่ายังมีความรู้อะไรอีกมากมายเกี่ยวกับจักรวาลเกี่ยวกับหมู่ดาวซึ่งพระเจ้าทรงทราบแต่ว่าไม่ได้เขียนบอกเราในพระคัมภีร์มนุษย์ไม่มีทางรู้หรอกในหลักการนี้นะครับยังมีทฤษฎีข้อแยกย่อยออกไปอีกหลายแง่นะครับกล่าวคือได้สมมติว่าเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นไปได้แล้วเนี่ย มันก็จะมีคำถามตามมาครับอย่างเช่นหนึ่ง มนุษย์ต่างดาวจะนับถือศาสนาอะไร มนุษย์ต่างดาวจะนับถือพระเจ้าไหม และการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เนี่ย ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาเนี่ยพระองค์ไถ่บาปมนุษย์ในโลกนี้หรือครอบคลุมมนุษย์ต่างดาวด้วย แล้วก็ถ้ามนุษย์ต่างดาวมีจิตวิญญาณขึ้นมาล่ะ ก็แปลว่าเขาก็ต้องมีสวรรค์มีนรกของเขาเองหรือสวรรค์เขาก็คือสวรรค์เดียวกับของเรา ในสวรรค์ที่เราจะไปอยู่เนี่ยจะมีจิตวิญญาณจากดาวดวงอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า และเรื่องที่สำคัญอีกอันนึงก็คือว่าหลักศีลธรรมของเรากับของมนุษย์ต่างดาวจะเหมือนหรือต่างกัน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่ หลักศาสนานะครับของศาสนาที่แตกต่างกันก็ยังมีส่วนที่แตกต่างกันเลย นะครับ สำหรับการเชื่อในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวที่เกี่ยวพันกับศาสนาที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือว่าในประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นรายการต่างๆที่เริ่มพูดถึงมนุษย์ต่างดาวมากขึ้นมีดารานักร้องดาราตลกต่างๆหรือว่าพิธีกรยูทูบเบอร์นะครับพูดว่าอ้างว่าเห็น ยู เอฟ โอ เห็นมนุษย์ต่างดาวสำหรับในประเทศไทยนะครับเป็นที่น่าสนใจว่า เมื่อมนุษย์ต่างดาวติดต่อกับ คนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักร้อง หรือเป็นดาราตลกหรือว่าเป็นพิธีกรอะไรต่างๆหรือยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยมนุษย์ต่างดาวจะพูดในบริบทแบบศาสนาพุทธเช่นให้ทำบุญ ให้ทำสมาธิให้เจริญสติ ต่างๆนะครับแต่ก็อยากจะบอกครับว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่เพราะว่าในต่างประเทศนะครับ มีเรื่องราวแบบนี้มาก่อนแล้วแล้วในต่างประเทศก็มนุษย์ต่างดาวก็ดูเหมือนจะอิงกับศาสนาที่คนประเทศนั้นๆนับถืออยู่ครับอย่างเช่นบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ย คือทูตสวรรค์นะครับตีความคำว่าเอโลฮิมแปลว่าผู้มาจากฟ้าแปลว่ามาจากสวรรค์หมายถึงว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ลงมาขี่ ยู เอฟ โอ ลงมาจากข้างบนนะฮะทำให้ต่างประเทศนะครับมีศาสนา ที่แยกย่อยออกไปที่เรียกว่าศาสนา ยู เอฟ โอ หรือศาสนาซึ่งเชื่อในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวและเอามนุษย์ต่างดาวเป็นแกนกลางเป็นแกนหลักในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับอยู่มากมายหลายศาสนาด้วยกัน ก็คือเป็นศาสนาตั้งใหม่เลยแล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาก่อนที่จะมีดารานักร้องไทยเนี่ยพบว่า มีมนุษย์ต่างดาวศาสนามนุษย์ต่างดาวนะครับซึ่งมีชื่อเสียงในอดีตนะครับในโลกตะวันตกก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเช่นลัทธิ Heaven Gate นะครับลัทธินี้นะครับมีชื่อเสียงขึ้นมาเนื่องจากว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับพวกเขาพากันฆ่าตัวตายหมู่เนื่องจากเชื่อการติดต่อของมนุษย์ต่างดาวซึ่งบอกว่าจะมีดาวหางดวงหนึ่งตกมายังโลกพวกเขาก็เลยเตรียมฆ่าตัวตายกันเสียก่อนและเชื่อว่าจากนั้นนะครับมนุษย์ต่างดาวจะนำวิญญาณของพวกเขาขึ้นไปยังยานอวกาศนะครับ หรืออย่างเช่นลัทธิลาเอลิซึมนะครับซึ่งเชื่อว่าเอโลฮิมซึ่งก็เป็นชื่อของพระเจ้าในศาสนาคริสต์อีกพระนามหนึ่งนะครับ ว่านี่แหละคือมนุษย์ต่างดาวโดยเชื่อว่าพระเยซูพระพุทธเจ้าแล้วก็นบีมูฮัมหมัดเป็นมนุษย์ต่างดาวเช่นเดียวกัน โดยเชื่อว่าท่านเหล่านี้นะครับเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ถูกส่งมาเพื่อมาสอนมนุษย์นะครับให้บรรลุกับความเป็นอารยะและก็ศีลธรรมอันดี นะครับ หรือว่าในอิสลามนะครับก็มีความเชื่อลักษณะนี้นะครับก็คือลัทธิ Nation of Islam แต่ว่าเป็นอิสลามที่อยู่ในอเมริกานะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับโดยเขาเชื่อว่าเมื่อถึงวันพิพากษาสุดท้ายเนี่ยจะมียานแม่มารับโดยที่เจ้าลัทธินะครับชื่อว่าอิไลจาโมฮัมเหม็ด แล้วก็มีผู้ศรัทธาอยู่ในลัทธินี้ประมาณ ห้าหมื่น คนนะครับ ทีนี้ก็ขอย้อนกลับมานะครับถึงมุมมองคริสตศาสนานะครับต่อเรื่องของเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวต่างๆเหล่านี้นะฮะว่า มีมุมมองยังไง นะครับ ในคริสตชนในนิกายต่างๆก็มีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็มีท่าทีตอบรับกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นในข่าวต่างๆเช่นการเห็น ยู เอฟ โอ การเชื่อว่ามี ยู เอฟ โอ หรือมีมนุษย์ต่างดาวจริงเนี่ยก็แตกต่างกัน ในคาทอลิกเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะการเปิดกว้างแล้วก็ไม่ได้ตกใจอะไร มองว่าก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ถ้าเป็นขึ้นมาจริงๆก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่าพระเจ้าก็สร้างสิ่งที่ทรงภูมิปัญญานอกเหนือจากมนุษย์อย่างเช่นทูตสวรรค์ได้พระองค์จะสร้างอะไรอีกก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ตกใจอะไรกับเรื่องตรงเหล่านี้เท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในกลุ่มของชาวคริสต์ที่ อนุรักษ์นิยมมากๆแล้วก็ต่อต้านเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยปรากฏว่ามีถึงขั้นที่ในบางคริสตจักรพยายามอธิบายครับว่าการเห็นเอเลี่ยนการเห็นมนุษย์ต่างดาว ยู เอฟ โอ ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นผีปีศาจมารซาตานที่สร้างภาพมาหลอกลวงชาวคริสต์ให้หันเหออกจากพระเจ้านะครับ ก็ไปถึงขั้นนั้นก็มีนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าแนวความเชื่อของโปรเตสแตนต์เนี่ยมีหลากหลายนะครับแล้วก็มีอยู่สามแบบหลักๆด้วยกัน อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะพัฒนาถึงขั้นไปเป็นตั้งศาสนาใหม่ขึ้นมาที่เชื่อ ถึงความสำคัญของการมีมนุษย์ต่างดาว คือเราต้องมองตรงนี้ก่อนนะครับว่าต่อให้มนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่มีจริงนะครับ โดยหลักการแล้ว เราไม่จำเป็นต้องสนใจก็ได้เพราะว่าไม่ได้มีผลอะไร กับความรอดหรือว่าศีลธรรมของเราก็อย่างที่เล่านะครับว่ามีความน่าสนใจว่าเมื่อมีคนอ้างว่าเห็นมนุษย์ต่างดาวไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศไม่ว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นจะเป็นศาสนาไหนนะครับจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามมนุษย์ต่างดาวส่วนมากก็จะ มักจะพูดถึงสิ่งที่มีอยู่ในศาสนาเหล่านี้อยู่แล้ว ดังนั้นลำพังการทำตามคำสอนของศาสนาเดิมที่มีอยู่นะครับโดยไม่ต้องให้มนุษย์ต่างดาวมาบอกมาย้ำเนี่ยเราก็ ไปถึงความรอดไปถึงความสุขไม่ต้องเป็นทุกข์ บรรลุจุดประสงค์ของศาสนาได้อยู่แล้วโดยไม่ต้องให้เขามาบอกก็ได้สำหรับผมนะครับมองง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมติมนุษย์ต่างดาวมาแล้วบอกให้เราทำอะไรที่ดีที่เราก็ทำอยู่แล้วแล้วมันตรงกับคำสอนของศาสนาเราอยู่แล้วก็ทำไปครับ แต่ถ้าเขาเกิดมาอ้างว่ามนุษย์ต่างดาวมาบอกให้เราทำอะไรแปลกๆเช่นไปฆ่าตัวตายหมู่ หรือว่าให้เราบริจาคตังค์ให้เขาเยอะๆ อันนี้ก็คงต้องใช้วิจารณญาณนะครับว่าเราจะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีนะครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่ายังไงครับเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาว มีจริงหรือเปล่าหรือไม่มีจริงหรือมีจริงแต่ไม่สนใจหรือใครมีประสบการณ์เคยเจอมนุษย์ต่างดาวก็สามารถมาแชร์กันได้เลยนะครับในช่องคอมเมนต์ใต้คลิป ถ้าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถกดแชร์เพื่อแบ่งปันเนื้อหาสาระดีๆในคลิปนี้ให้กับเพื่อนของท่านได้นะครับ และช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมจะนำมาฝากในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
บ้านรุ่งเรืองสรางแสโสรังขับขานประสานเสียงเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญชาวเราร้องบรรเลง